ในไทยของเฮานะคะพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นและก็ใกล้เคียงค่ะ ช่วงนี้หลังจากที่เพิ่นได้ เดินทางกลับบ้าน เพิ่นก็ได้มีการกลับเข้ามาเฮ็ดงานนะคะ ที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะส่งผลให้การเดินทางที่บขสขอนแก่นนะคะ แห่งที่ 3 เป็นไปอย่างคึกคัก ขณะที่ซื้อตั๋วโดยสารบริษัทชั้นนำถูกจองเต็มทุกเที่ยวค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะรายงานบรรยากาศการเดินทางกลับเข้าไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลของประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นแห่งที่ 3 พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ มีประชาชนเดินทางมารอขึ้นรถโดยสารประจำทาง ที่ได้มีการซื้อบัตรจองตั๋วโดยสารไว้ล่วงหน้า เพื่อที่จะเดินทางกันกลับเข้าไปเฮ็ดงานเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา และเมื่อคืนนี้ค่ะเป็นคืนสุดท้ายของการ จัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์ของอีสานนะคะเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี 2567 จากการสังเกตค่ะ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่นอกจากที่สิมีกระเป๋าสัมภาระ ยังมีเรื่องของข้าวสารและอาหารที่เป็นของฝากจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะเพิ่นเตรียมให้เนาะฝากกลับไปรับประทานที่กรุงเทพนำทางด่านนางสาวเครือวันหน้าเมืองจันทร์ค่ะ พนักงานจำหน่ายตั๋วรถโดยสารบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ก็ได้มีการเปิดเผยว่าทางบริษัทยังคงเดินเที่ยวรถในรูปแบบปกติ เป็นประมาณ 50 เที่ยว ซึ่งตั๋วรถโดยสารนะคะ ขากลับเข้ากทมนะคะหรือกรุงเทพนั่นเอง ได้ถูกจองเต็มเบิดนะคะ ทุกที่นั่งและก็เต็มทุกเที่ยวบ่ว่าสิเป็นที่นั่งแบบ Gold Class หรือ First Class นะคะ ประชาชนก็ได้มีการจองตั๋วเอาไว้ล่วงหน้าตั้งแต่วันเดินทางกลับจากภูมิลำเนานะคะ ก็ได้มีการถูกจองเต็มแล้วค่ะ